มาสวัสดีครับ อยู่ที่ช่างเอ็มเหมือนเดิมนะครับ ถังอุ้ม 93 นะครับ ว่างอยู่1ใบนะครับ อุปกรณ์ครบ ครบทุกอย่างไหมช่าง
ครบครับ
ครบทุกอย่างเนาะ สวยๆเลยอะถังใบเนี้ย ยังไม่มีเบียดเลยนะ สวยๆ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ เดี๋ยวโทรถามช่างเลย
เพิ่งมา
เพิ่งมาใหม่ อุปกรณ์ครบนะครับ ถังสวยๆเลยนะ โอ้ ถังยังใหม่อยู่เลย ไป เดี๋ยวผมพาไปดูทีเด็ดของอู่สักหน่อย โหดเกินไปไหมนี่ กี่เมตรนี่
3 เมตรเป๊ะๆก็คือสเปค120เลย
3 เมตรเหรอ เอาอันนี้3 เมตร โอ้ใหญ่เกิน อันนี้มันตกลงเป็นรุ่นไหนนี่
93
93 93 ปาก3 เมตรเนี่ยนะ
ปาก2 เมตรแล้วค่อยขยับมาเป็น2 เมตร 5 2 เมตร 7 2 เมตร 8 3 เมตร
อันนี้ล่าสุด3 เมตรละ
3 เมตรใช้มา2 ปีแล้ว ทีแรกผมทำ
อ๋อปีที่แล้วก็ใช้3 เมตรเหรอ
ใช่
อ๋อ
ผมอย่างงี้ทีแรกผมจะทำ3 เมตร 20แต่ว่ามันมาเปิดตัว120ใช่ผมเลยลดลงมาคืน
อ๋อลดเหลือ3 เมตร
ใช่
ตัวนี้ใช้อะไรกับ120ได้
ใช่
อ๋อ93 ปาก3 เมตร ตู้แอร์105แต่ถังอุ้ม
120
120มันไม่ใช่93แล้วเนี่ยผม
ไม่ คนไทยไม่ได้ใช้เลยผมมีอะไรขายแล้ว
อะไรวะ เขามีถังอุ้ม120มาใส่แล้วอะไรเนี่ย ได้มาจากไหนเนี่ย โอ้ ปาก93 ปาก3 เมตร ตู้แอร์105ถังอุ้ม120โอ้ ลูกผสมจริงๆเลย คิดได้ไงเนี่ย
ซื้ออะไรไปกุ้งขมับ
<laughs> คนอื่นตรงรุ่นครับ แต่ที่นี่ตรงข้าม ช่างบอกว่างั้น93นะทุกคน DC 93 ปาก3 เมตร ตู้แอร์105แต่ถังอุ้ม120ช่างเอ็มเขาเพิ่งเปิดตัวเอง
ผมไม่ใช้แล้ว
โอ้ย จะล้ำไปไหนนี่
คบค้ากับพ่อค้าประเทศบ้านได้เปรียบ
โอ้
ลูกค้าใครอยากได้ก็สั่งมาได้ครับ
อันนี้รถเจ้าของอู่นะครับ อันนี้รถที่อู่เอง
ได้
โอ้โห เขา <laughs> ผมเพิ่งไปถ่ายโฆษณาเปิดตัวไปเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยังเอ็มมีถัง120มาใส่แล้วเนี่ย ยังวะ
คือประเทศเขาจะมันได้ใช้ก่อนเราไง
โอ้โห ใหม่ๆเลยนะเนี่ยใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้อ่ะผมเพิ่งเปิดตัวไปอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
นี่ก็ดูน็อตเลย ใช้งานได้กี่ไร่
ดูอ่ะ เอี่ยมๆอยู่เลยเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันว่า แกก็เอามายัดจนลงนะคุณเอามายัด93ลงด้วยแต่ก่อนยัดเป็น
105
105แต่ก่อนยัดถัง105นะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็น120ไปแล้ว ดูเขาโครงนี้ไม่มีของ93หลงเหลืออยู่เลยถ้าไม่ดูฝั่งนี้นะผมบอกเลยถ้าไม่ดูฝั่งนี้ เนี่ย ถ้าไม่ดูฝั่งนี้จะไม่รู้เลยว่าเป็น93ทุกคน ดูปากสิ โอ้โห ออกมาอย่างเยอะเลยอะ เป็นไปได้ เกนี่รับจบนะครับ ขยายปากเกลียวดันคอสปริงนะครับ ตู้เบา ยัดถังอุ้ม อะไรก็ได้ ขอแค่เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ที่นี่จัดหาให้ได้หมดนะครับ อันนี้เป็น 93 จบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 70 นี่
ถ้าดูฝั่งนู้นเป็น70ฝั่งนี้เป็น93ข้างหน้าเป็น105
<laughs> รถที่นี่พี่เลนมากทุกคนผมบอกเลย ผมต้องบอกว่ารถที่นี่พี่เลนมาก แล้วก็รถคันนี้ป้ายแดงเพิ่งซื้อมา ตอนน่าจะเกือบจะกลางฤดูกาลหรือเปล่า
ไม่วันที่14แล้วอ่ะ
มันจะจบมันจะได้ครึ่งทางแล้ว
เกี่ยวได้10 วัน
เกี่ยวได้10 วัน เนี่ยรถคันนี้เกี่ยวได้10 วัน เป็น DC 70G Cabin แท้นะ รถป้ายแดงที่นี่ด้วยของอู่ที่นี่แหละ แล้วเกี่ยวจบ10 วันก็เนี่ยเปลี่ยนไปทางอุ้มเป็น93ไปแล้ว นี่
สายแบก
สายแบกใครชอบแบกมาที่นี่ครับ ติดต่อมา จัดให้ได้หมด อ๋อ นี่ไง ถ้าเป็นตู้แอร์เขาจะ ฝานี่เขาจะออกมาข้างนอกหน่อยเขาจะกว้างหน่อย นี่เลยน่าจะกว้างประมาณนี้เลย แต่ถ้าเดิมเขาจะเสาเล็กกว่านี้ไหมหรือว่าไง
ถ้าเดิมขอบขาวจะอยู่นี่เลย ขอบขาวมันอยู่ข้างในเหล็ก
อ๋อ
เนี่ยดูถ้าสังเกตจากฝั่งนี้
อ๋อมันจะอยู่ติดนั่นเลย
มันลึกมา
แต่ถ้าเป็น70ไม่มีตู้แอร์นะครับ พอใส่ถัง93ไปเขาจะเสมอกันเลย เขาจะดูสวย แต่นี่ถังมันจะหุบเข้าไปหน่อย แต่ถ้าถังเดิมมันเกือบเสมอกันไหม
ไม่ก็ยังเข้าไปอีก
เขาก็ยังเข้าอีก
คือตู้แอร์รุ่นใหม่มันกว้างอะพี่ ของรุ่นเก่าเนาะมันจะเป็นเสาข้างๆตัวนี้แล้วเป็นหน้าเดิม แต่วันนี้เป็นหน้าคุม
อ๋อ
หน้าปิดเลย
ใช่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 โอ้ไอเราก็มีแต่รุ่นเก่าอะเนาะ
มันทำออกมาต่างกันอยู่
อันนี้ 70G Cabin นะครับ อุ้ม 93 ปาก 105 อันนี้ปาก 105 ใส่อะไร
ดาว105เลยตัวนี้ซื้อดาว105มาใส่ดาวมือสอง
อ๋อ ใช้อะไร 105 ได้เลย ไม่ต้องแปลง ใช้ความว่าพี่เรียนได้บ่อย ได้เปลืองมากอูนี้ <laughs> รถใหม่อ่ะ ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าทำนะ เอาจริงๆ รถอู่ครับ2 คัน 93 ถัง 120 ปาก 3 เมตร
ปลาร้อย
<laughs> ปาก 120 ปาก 120 ถัง
มีเหล็ก
120 ตู้แอร์ 105 อันนี้ตู้แอร์แท้ 70G แท้นะครับ 70G G Cabin แท้ ดูปีเดียวเขาเปลี่ยนเป็นปาก 105 แล้วเขาก็ปูพื้นใหม่เลย นี่ แล้วปากเดิมอ่ะ
นี่แหละปากเดิมขยาย
อ๋อ เอามาขยายเอา อ๋อ ปากตัวนี้เป็นปากเดิม ขยายเป็น 105 ให้เทียบเท่า 105 ตัวนี้ก็ใช้อะไร 105 ได้เลย ใช้อะไร 105 ได้เลย เขามีแต่ขยายไปหมดแล้วเรือของเรายังใช้เดิมอยู่เลย แต่ ไม่อยากทำแล้ว <laughs> หมดงบเยอะ
ใช่ ถ้าพี่มาช่วงใกล้ฤดูกาลพี่ก็จะมีท่อ แข็งๆออกมาอีก
มีอะไร <laughs> พี่เลนกว่านี้ใช่ไหม
ทีนี้จะท่อขึ้นสองข้างซ้ายขวาเลย
โอ้เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวก่อนถึงเกี่ยวข้าวมาอีกที่นี่มีนาปังไหม
ไม่มี
ไม่มี เดี๋ยวรอใกล้ถึงเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเราจะมาดูของดีที่นี่อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมพาสองคันนี้เป็นรถอู่นะครับสองคันเป็นรถอู่แล้วก็มีถัง93ว่างอยู่1ใบนะครับใครอยากได้ก็โทรหาช่างเอ็มได้เลย
ครับอะไร ไม่ว่าจะเป็นถัง68 70 93 105 108มี
มี
ครับสั่งมาได้ตู้แอร์ มีเข้ามาเรื่อยๆสั่งมาได้ครับ
ตู้แอร์ก็มีนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะสั่งไว้ใบหนึ่งไม่รู้ว่าผมจะได้ตัวไหนเนี่ย70 <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ
ตอนนี้ตลาดมาแรง
แต่ว่าใครอยากได้นะครับถังอุ้มใครอยากได้ถังอุ้มเป็นของ68 70 95 93 105 100 120 108อะไรน่าจะโทรมาถามได้เลยนะครับที่นี่จัดหาให้คุณได้นะครับ
105 108เลย อยากรู้ว่าใส่ไปแล้วเป็นยังไงดู
ถ้าใส่ไปแล้วเป็นไงเนี่ยมาดู70ยัด93นะครับ70ยัด93ลงตัวดีนะผมว่าสวยดีนะครับสามารถบรรจุข้าวเพิ่มได้อีกประมาณ70กิโลนะครับจาก70เป็น93นะ อันนี้ต้องบากไหมช่าง
ว่าเพื่อน
บากนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงนะครับ ก็รับจบที่นี่ที่เดียว นะครับเนี่ย ผมงึดมากเลยเนี่ยโอ้งึดหลายว่ะ <laughs> ไปได้มายังไงเนี่ยผมเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานก็ว่าได้โอ้ย
คนไทยไม่ได้เกี่ยวเลย
ผมยังไม่ได้โอ้โหเพิ่งได้ขับวันเดียวยังไม่หายคันมือเลยที่นี่มีถังอุ้มมือสองแล้วเอียงวะ ที่นี่ที่เดียวอ่ะที่แรกในไทยแหละอ่ะ ที่เอามาทำแบบเนี้ย <laughs> ไม่เหลือเขาคง93ไปแล้วนะครับปาก120ถัง120ตู้แอร์105รถเจ้าสำนักก็อย่างนี้แหละ ทำทดลองไปเรื่อยครับ
ทำไปก็เกาหัว
<laughs> ทำไปเกาหัวไปแต่ปากกว้างมาก โอ้โห สุดจัด ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากได้ถังอุ้มนะครับอยากติดตั้งถังอุ้มแปลงอุ้มนะครับอยากแปลงจากกระสอบเป็นอุ้มหรือว่าอยากได้อุ้มใหญ่กว่าเดิมนะครับอยากขยายปากเกลียวดัน คอสปริงตู้เบาอะไรก็ติดต่อช่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ